สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีอย่างหาที่สุดไม่ได้แล้วนะครับผมที่ลุงนั้นจะมาสุ่มหาหนึ่งในจี้ที่กลับมาอีกหนึ่งครั้งโดยคลิปรีวิวอีเวนต์ใหม่ลุงก็ได้ทำการเกริ่นไปแล้วแหละว่าจะหาจี้อะไรเนาะแล้วก็ในวันนี้ลุงก็ต้องหาของทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับผมเพราะว่าของฟรีเปิดมาไม่มีอะไรเลยเห็นไหม ว่าอ้าวมีนะครับผมมีต้นอ่อนนิดหน่อยนะครับผมแต่ที่หายากของเราก็น่าจะเป็น A บวกเนาะถ้าเกิดว่าได้ A บวกครบแล้วนะครับผมต้นอ่อนก็ยังได้ไม่ครบอยู่ดีนะครับผมเราต้องหาอีก11ต้นอ่อนเนาะกับดอกไม้อีก8อันนะครับผมก็มาเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยกันละกันที่ลุงตัดสินใจทำอีเวนต์นี้ก็เพราะว่ามีแต่คนมาบอกนะครับผมว่าอีเวนต์นี้มันปิดง่ายเนาะ 3,000 เพชรก็ปิดแล้ว ของดองเปิดมาไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าไม่เหลือบัตรกดแรงเนาะมันก็จะไม่น่าเกิน 8,000 เพชรนะครับผมสำหรับจี้ที่ลุงจะหาในวันนี้ คะแนนของขวัญเต็มนะครับผมขออนุญาตสุ่มก่อนเนาะ พอสุ่มมาปุ๊บแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับผมเพราะว่าของฟรีมันมักจะไม่ดีอยู่แล้วอุ้ย ทำไมอ่ะทำไมของฟรีต้องไม่ดีด้วย เราดวงไม่ดีเองหรือเปล่าเราจะไปโทษของฟรีไม่ได้นะครับ จำเลขไว้ด้วยนะครับผม17327แอนแอดไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักมุกนี้แสดงว่าไม่ได้เล่นหวยละสิ ก็เปิดครบไปที่เรียบร้อยนะครับผมทั้งหมด10กล่องของฟรีแต่ก็ไม่มีอะไรเลยอีกแล้วเลย ไม่มีครับผมเราก็เปิดกันต่อกันเลย เฮ้ย ก็ยังไม่มีครับผม ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจมานั่งกด แต่การที่ลุงไม่ได้ทำอีเวนต์จี้มานานมาก ลุงก็ไม่ได้สุ่มนานมากใช่ไหมพอกลับมาสุ่มอีกรอบมันก็ รู้สึกแปลกๆ ไม่ต้องมานั่งกดอะไรแบบนี้นี่ไงต้นอ่อนมาแล้ว มาต้นเดียวนะครับผมมาต้นอ่อนที่สองด้วย บอกแล้วไง ว่า ดอกมันหายาก โอเคยังไม่มีดอกออกมาเลยนะครับผมจะพันเพชรอยู่แล้ว เวอร์ ก็พูดเวอร์ไปก่อน ก็ยังไม่มีเห็นไหม คะแนนของขวัญจะเต็มอีกหนึ่งครั้งละ คะแนนของขวัญเต็มแล้วเนี่ย กดแล้วคะแนนของขวัญต่อนะครับผม แต่ก็ไม่น่ามีอะไรเนาะ มีแค่ GA นะครับผม น่าจะ 8,000 แล้วนะอีเวนต์เนี่ย ไม่น่าหลวมตัวทำเลย เพราะว่าจี้นั้นจี้เดียวแท้ๆก็ยังไม่บอกนะครับผมว่าจี้อะไรถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ลองไปดูท้ายคลิปนะครับผมแต่ท้ายคลิปอาจจะไม่ปิดก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะหมด 75,000 แล้วไม่ปิดเงี้ยมันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับผม แต่ลุง จะไม่มีโอกาสนั้นแน่นอนถ้าเกิดว่าแบบ 8,000 ไม่ปิดก็ไม่ทำต่อละ รู้เป็นขั้วนี่ไงมาเลยครับผมดอกไม้แรก ดอกไม้ที่สองมาได้ไหม ยังนะครับผมก็ยังไม่มา เรื่อยๆเลยครับเรื่อยๆเลย เดี๋ยวนะพันแรกได้แค่ ดอกไม้อันเดียวเหรอ ได้คนที่ปิด 3,000 เงี้ย 4,000 เงี้ย มันได้ดอกไม้กันบ่อยเบอร์นั้นเลย แสงมาเยอะนะแต่ว่าไม่มีดอกออกมาเลยครับผม สุดยอดจริงๆนี่ไงไม่ใช่ถุงมือ ไม่มีต้นไม้อีกแล้ว เกล็ดขนมปังเหรอ ดูยังไงเป็นเกล็ดขนมปัง ปะโถเอ้ย กดอี สวัสดีครับ เจ็บคอแล้วด้วยเนี่ย พ่นยาแป๊บ โอ้ยชื่อไม่ขึ้นชื่อไม่ขึ้น ถ้าเกิดว่าเราได้ GA อ่ะมันจะไม่ขึ้นชื่อใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าได้ GA บวกมันจะขึ้นใช่ไหมอย่างเงี้ยคือคนได้ GA บวกใช่ไหม แล้วมันจะมีชื่อขึ้นอีกหนึ่งอย่างก็คือคนที่ได้ GS ตอนแรกใช่ไหม ทุกอย่างเป็นประโยคคำถามหมดเลย เรียบร้อยก็กดกันต่อเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดอกแต่เป็นใบ clover ทำไมลุงได้ต้นอ่อนเยอะจังเลยอ่ะ ดอกที่สองมาแล้ว เหลืออีก6ดอกเท่านั้น ไม่ได้ ได้ไหมไม่ได้โอ้โหต้นไม้ครบแล้วเนี่ย ใครขาดต้นไม้มาแลกกับดอกไหม I want flower สัก6อัน อาเจ้าไม่มี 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 เนี่ย GS ออก GS ออกได้แต่ทำไม GA บวก อีเวนต์ ออกไม่ได้ กลัวเราปิดเลย ปิดแน่นอนไม่ต้องกลัวหรอก GM ขู่ ชึบ ชึบ ชึบหรือว่า GM งอนเราที่เราไม่หาน้องซัมเมอร์ทั้งที่ GM ผู้สาคิดมาแล้วว่าต้องเป็นตัวละครที่มีคนหาเยอะเพราะว่าน้องน่ารักแน่ๆเลย แต่ความน่ารักมันกินไม่ได้นะครับผม GM ขออนุญาตขายไอดีหยอกหยอก จึ๊บ จึ๊บจึ๊บขายแล้วเราก็ไปดูผลประกอบการของเรากันนะครับผมว่าเราปิดไปเท่าไหร่กันแล้วนะเห็นไหมว่าได้มันแค่2อันนะครับผมขาดอีกแค่5ไม่ใช่5 4 12ขาดอีก3อันเหรอ ขาด A แค่3อันแต่ A บวกขาดอีก6จะบ้าเหรอ จะไปปิดง่ายๆได้ยังไงถ้าเกิดว่ามันไม่ออกมารัวๆนะ คิดว่ามันจะออกมาให้ลุงแบบรัวๆป่ะ ลุงไม่คิดอย่างนั้นเพราะว่าลุงอยู่กับเกมนี้มาตั้ง8ปีทำไมลุงจะไม่รู้ล่ะว่าเกมนี้มันให้อะไรลุงบ้าง มันให้ความสุขนะผมมันให้แบบคนดูที่น่ารัก เอาหัวเราะหัวเราะทำไม อ๋อยังไม่ได้อีก อ๋อได้แต่เกล็ดปลาเนี่ย ไม่มี แสงก็เยอะ ต้นอ่อนเหลืออีก2อันเอามาแล้วครับผมดอกไม้ดอกที่3เหลือดอกไปอีก5อันลุงแค่โฟกัสที่ดอกไม้ก็พอนะครับผม ต้นอ่อน ต้นสุดท้ายกับดอกไม้อีก5ดอก ปรากฏว่าไม่มีจ้าต้นอ่อนครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยใครขาดต้นอ่อนอยู่นะครับผมลุงขายต้นอ่อนนะครับผมจี้ละ50 to wallet นะครับผม แล้วจะโอนให้ยังไงดิลุงโอน ID ให้เลยครับผม แล้วเราก็ไปหา ดอกต่อกันเองนะครับผม เฮ้ย มีค่า50 บาทเหรอ เฮ้ยทำไมถูกขนาดนั้นนะ ชิปชิปชิป แต่ ID ลุงเล่นยากนะยอมรับเลยว่าตัวละครโหดก็จริงแต่ว่าไม่มีจี้เลยเลยนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำจี้ ได้แต่ปุโสมห่วงเพชรตอนนี้ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมต้นอ่อน เอาครบตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนี่ มันให้มาเกินมาหรอ เราสามารถปลูกต้นอ่อนให้กลายเป็นดอกได้ไหม อุ้ยแล้วทำไมลุงไม่หาจี้ใหม่ไปเลยล่ะลุงจะไปหาจี้น้อง นั่นทำไมอ่ะ ลุงจะหาจี้แมวอุ้ย เผลอพูดไปซะละ ลุงจะหาจี้แมวทำไมทำไมลุงไม่หาจี้ใหม่เลย ใช่ไหม ลุงบ้าปะ ลุงบ้าปะเนี่ยทำไมไม่หาจี้ใหม่เลยครับ มันหาได้ปะล่ะ ลุงก็ลืมไปอีเวนต์กลับมาอีกหนึ่งครั้งอ่ะมันเป็นจี้ใหม่อ่ะเนาะ พอมาทำรวมกับจี้ใหม่อ่ะมันก็ปิดยากเป็นธรรมดาและจี้ใหม่โหดด้วยมี debuff ดอกกุหลาบด้วยอ่ะ ลืมว่ะ นึกว่ามันจะปิดง่ายๆ ที่ไหนได้ ปะโถ แล้วลุงทำไมไม่ทำจี้ใหม่ไปเลยถ้าเกิดว่ามันยากขนาดนั้น เนาะ ติด debuff ดอกกุหลาบได้เลยนะ แต่ว่ามันก็ติด ตรงนี้นิดนึงตรงที่ถ้าเกิดว่าศัตรูสามารถเอา debuff ออกได้ง่ายถ้าเกิดว่าเล่นใน map ใหม่อะ map multi map อะไรนั่นน่ะ เพราะว่าถ้าเกิดอุ้ย71777เลขสวยมาก เอาหมดแล้ว เอาเต็มอีก เอามาขายข้างในก็ได้ เนาะ เอาอยู่ๆก็อยากได้จี้ใหม่ขึ้นมาหา2จี้เลยไหมล่ะ ใจเย็นก่อน นี่ 5,000 ยังไม่ได้เลยเลยตอนนี้ ชิป ชิป เอามาทำไมนี้ครับ ชิป ชิป จี้รางวัลกดชิป เหลืออีกเท่าไหร่นะเหลืออีกประมาณ3ใช่ปะไม่3ก็4นี่แหละ แต่น่าจะ4ไม่มาเลย ต้นอ่อนเยอะเกินเพราะก่อนต้นอ่อนอ่ะ ให้มาไม่ balance เลยนะครับผม ไม่เหมือนเกมเลยที่รักษาความ balance ตลอดเวลา ไม่มี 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 ถ้าไม่มีแสงก็คือไม่มี ขอแสงหน่อย ไม่ให้ ขอหน่อยแสงนะจ๊ะ แต่เป็นช้างน้อยแปร่นแปร่น ขอแสงหน่อยไม่มี แสงนิดนึงไม่ได้แสงหน่อยหน่อยนะจ๊ะ แผนที่เฉย ตอนนี้ในหัวกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาจี้ใหม่ดีหรือว่าจะเอาจี้แมวสับเปลี่ยนดี ซึ่งลุงอยากได้แมวสับเปลี่ยนมานานมาก แต่จี้ใหม่มันก็โหด ติด debuff เลยนะ มันจะมีอีกจี้หนึ่งในอนาคตที่สามารถจัดงานโอลิมปิกได้แล้วก็มีติด debuff แมวด้วยมีติดอย่างนี้ด้วย ทำไงดี เฮ้ย ทำไงดีทำไงดีครับ คุณผู้ชมครับผมจะทำไงดีครับ เอาเป็นว่าเราปิดให้ได้ก่อนนะครับ เราทำไงเดี๋ยวค่อยมาคิดกัน เหลือเท่าไหร่ครับขอดูหน่อย เหลืออีก3นะครับผม ปาไป19อันแล้ว น้องต้นอ่อน เอ้ยไม่ใช่กดผิด เห็นไหมล่ะ ต้องมีสติตลอดเวลานะครับผม ในการสุ่มอีเวนต์ นี่ได้มาอีก1 R หรืออีก2นะครับผม โอเค โอเคเหลืออีกหนึ่งโอ้ยทำไมมันออกง่ายขนาดนั้นนะ ไม่ออกง่ายตั้งแต่แรกงง เอ้ยกรงเล็บนรสิงห์ ไม่มี มีไหมไม่ใช่ ตั๋วเครื่องบิน มีไหม ไอ้ไม่ใช่ เกล็ดปลาทองเหรอ ไม่มีเอามีต้นอ่อน ไม่สน ไม่มี มีไหมไม่ใช่ถุงมือ มีไหมไม่มี อะไรไม่รู้ ธรรมกรเหรอเฮ้ย มีไหมไม่ใช่ ถ้าเกิดเวลากดอะถ้าเกิดว่ามันใช่อะมันจะมีไอ้สี่เหลี่ยมๆอยู่ข้างบนที่มันเป็นคำว่าอีเวนต์ ไม่ใช่ ไม่ใช่เห็นไหม ไม่น่าเดาถูกเลยอ่ะนี่สีทองครับผมไม่ใช่แน่นอน มีไหมนี่ไง เห็นไหมล่ะเก่งปะล่ะ เก่งปะล่ะ โห ประเด็นก็คือจะหาดีไหม เอาไงอ่ะคุณผู้ชมคิดว่าไง คิดว่าควรกดรับมาก่อนนะครับผมแล้วก็อย่ากดเน้นย้ำบ่อยๆนะเดี๋ยวเอาขวดไปแลกแสกแล้วจะร้องไห้ทีหลังไม่ได้เด้อ ระวังจุดๆนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็อีกอันนึง เรียบร้อยครบ บัตรเชิญกุหลาบต้องสาบหรือ น้องหมัดพาวเวอร์เหมียวเหมียว ขอดูกับตัวละครนะลุงมีอะไรบ้าง ตัวละครที่ลุงเล่นส่วนใหญ่ก็เป็นสายวิก ลุงไม่ได้เอาสายลมมาเล่นในนี้เลยอ่ะดังนั้นลุงต้องเอา หมัดเหมียวเหมียวมาเล่นหรือเปล่า ทำไงดี ทำไงดี หน้าหลังเรามีหรือยัง ทอยหน้าหลังก็คิดว่าน่าจะมีแล้วนะเนี่ยมันมีแล้วอะ ทอย double ได้ด้วยแล้วก็มีดูด3ช่องด้วยลงแลนด์มาร์ค ก็คงต้องเอาจี้ใหม่ก่อนนะเนาะเพื่อคอนเทนต์ของช่องนะครับผม โอเคผมตัดสินใจได้แล้ว แมวเหมียว เราก็ต้องไปเจอกันใหม่นะครับผมอีเวนต์หน้าเนาะสำหรับอีเวนต์นี้ บัตรเชิญปาร์ตี้กุหลาบต้องสาบก่อนก็แล้วกัน ยังไม่เลือกอีก ก็ต้องหาข้อมูลก่อนปะล่ะ หมัดเหมียวเหมียวอยู่ที่อะไร หมัดเหมียวเหมียวไม่ติดโพเลยเหรอ โอ้จะเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเลยนะครับผมนี่ไง power เหมียวเหมียว ทำไมนี่มันเป็นเหมียว power อ๋อ limited edition อยู่อันดับ57เลยเหรอ ลึกไปเปล่า แต่จี้ไม่อ่ะ ก็มันไม่มีใครหามันไม่มีใครทำ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวลุงจะ กดรับก็แล้วกัน รู้สึกง่วงแล้วอ่ะปิดไปอ่ะปิดไปจบไป เห็นไหมล่ะไม่ได้มาเบิลเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมโอ้ย ได้ด้วยเหรอ อู้ ลุงก็รู้สักทีว่า ข้างในลูกบาศก์เพนกวินมันจะเป็นลูกบาศก์อะไร15เปิดทันทีไปเลย คิดว่าลุงจะได้500เพชรคืนมาเหรอ ง่ายไปปะ อ๋อให้เลือก500เพชรกับแสงเหรอ500เพชรไม่ตายก็หาไม่ได้เนาะแต่แสงเนี่ยมันหาไม่ได้ละ แต่เดี๋ยวก็มาอัพให้ดูนะครับผมว่าได้แสงอะไรเอ้ยทำไมคลิปนี้มันดูเอื่อยเฉยยังไงไม่รู้อะเฮ้ยมาดูกันนะครับผมว่าเราจะได้แสงอะไร ก็ยังเอื่อยเฉยอยู่ดิ ใช่วัตถุดิบ ใช่ดูสิ ดูทุกสิ่งทุกอย่างสิ หมดอายุหมดแล้วอ่ะ ความสามารถมีอะไรบ้าง เมื่อถือพื้นที่ได้มากบับเบิ้ลอู้ ดีนะเนี่ยที่เลือกมาคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ในบริการ40ของค่าก่อสร้าง ถือว่าน้อยมากแต่ก็ยังได้อยู่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนปิดอีเวนต์ไม่ถึงลุงนะครับผมว่าลุงปิดเยอะเกินไปตั้ง 7,000 กว่าแน่ ถ้าเกิดว่า 3,000 นะลุงเขาคงจะได้มาสัก2G แล้วล่ะเพราะว่าในใจลุงยังติดอยู่ที่แมวเหมียวเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเกิดว่ามีจี้ในใจอยู่แล้วอะให้เลือกจี้นั้นไปเลยนะครับผมเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังถึงแม้ว่าจี้นั้นจะไม่ได้ใช้ก็เถอะ มันติดอยู่ในใจอะเนาะ สวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ